เยี่ยมมากเออเอรู้ไหมไปให้น้องตู่หน่อยตุ๊ตู่หน่อย มันต้องเล่นให้ครบเดี๋ยวองค์ประชุมอ่ะ ตุ๊ตู่อยู่ไหน ตุ๊ตู่เขารู้เป้าหมายตัวเองนะ อย่าผิดเป้านะ เอาเดินมาเดินมา
ตาลายแล้ว
เอาอะไรเอารู้อีกด้วยเริ่มชัดมากเลย เอาอยากจะบอกรักใครหนึ่งก็ว่าไป
บอกรัก
บอกรักสิเลย
ไม่เป้าหมายครับ
อ้าว อ้าวอยากจะคิดอะไรร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์บริษัทเราให้ยิ่งใหญ่
ก็ ต้องให้ความร่วมมือกันแล้วก็ช่วยกันศึกษาหาข้อผิดพลาด แล้วก็แก้ไข
เราคิดว่าหนึ่งมีข้อผิดพลาดอะไร
ไม่มีครับ
เอา หวานไปเลยนะ เอาทีนี้เอาหนึ่งที่พี่ตู่พูดไปแล้วพี่หนึ่งพูดบ้าง
ค่ะสำหรับการในการทำงานนะคะ ต้องมีความขยันอดทน แล้วก็เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาค่ะ
เชื่อฟังฟังผู้บังคับบัญชาครับดีดีมากครับอ่าเราพูดให้ตัวเองด้วย สุดท้ายแล้วเอาไม้ให้หมัดสวนด้วย หมัดสวนชอบคนไหนเดินไปเลย
อ่า ต้องคือว่าเราต้องให้โอกาส
ใช่ครับ
ชายก็ได้หญิงก็ได้
ถูกต้องครับเอา
เลือกเอา ชายก็ได้
อาชายก็ได้ถ้าชอบชายก็หันไปหาชายคนไหน
ชอบชายก็เอา
ที่คิดว่าเราชอบ เราเล็งเราไว้นานแล้ว เออเราชอบคนไหนเราคิดว่าผู้ชายคนนี้เราชอบ พี่เทหรือเปล่าตูลายเนี่ย
ไม่ว่ากันนะเปิด
เออ
โอเคเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว อ่า
อยากให้นอนห้องเดียวกัน
อ่า เราลองเปลี่ยนดาวเปลี่ยนห้องให้ด้วยนะ
อยากให้นอนห้องเดียวกัน
เออนอนกับที่วัดเออเปลี่ยนด้วย
สองคืน
สองคืนเลย
ตั้งแต่คืนนี้แหละ
เอาให้มีลูกเลยนะ
ผมชอบความได้ทำดีกว่า
อ่าครับเอาเราสามารถที่ว่าจะทำอะไรสิ่งดี เอาให้พี่วัดคุยกันแล้วจากพี่วัดแล้วต้นจะเดินดีแรงมีอะไรจะดีให้กับเพื่อนบ้าง เอาแล้วไหมขอขอเสียงพี่พี่วัด
ครับ
ครับในส่วนตัวของผมผมคิดว่า เราต้องรู้ตัวเองว่าเราอยู่ยืนอยู่จุดไหน มีหน้าที่รับผิดชอบอะไร และต้องปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาให้สำเร็จลุล่วง ครับผม
ดีครับยอดเยี่ยมขอบคุณครับ เอาแล้วพี่หมัดโสด
ครับก็ต้องดูแลเครื่องไม้เครื่องมือที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดครับ
ครับผมยอดเยี่ยมครับเอาเอาไมค์ให้น้องเอ๋หน่อยน้องเอ๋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 รู้จักน้องเอ๋ไหมเออไม่รู้จักน้องเอ๋ อ่าเอ๋รู้นะ รู้นะ ตัวเองเรารู้นะ อ่า เอ๋เดินหาคนเอ๋ที่ว่า เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วทุกคนเราต้อง
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เออ เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท เราต้องเป็นเหมือนดาราสิหนู เร็วเร็ว เออนั่นแหละว่าวางกระเป๋าเองมันไม่หายหลุยเอาตองหนูไม่หายหรอกแต่วางไว้เดินมาเดินมา มองหามองหาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสแกนสแกน
หญิงก็ได้ชายก็ได้
เออ มาเลยเราต้องกล้าๆสิ
หันไปทางซ้ายอย่าไปทางขวา แปลก
อ้าวคนไหนก็ได้อ่ะ โอ้
ๆงานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
อ้าวจะทำอะไรให้บริษัท
จะตั้งใจทำงานให้กับบริษัทและทุ่มเทให้กับบริษัท
จริงนะไม่อยากไปเที่ยวกินเหล้าสองคนนะ เออเห็นไปสองคนแบบนี้บ่อยมากนะ โอเคเยี่ยมแล้วเอ๊ะไหนล่ะเอ๊ะก็พูดอยู่ว่าจะทำอะไรให้บริษัท
ในส่วนของเอนะคะเอก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
โอเคยอดเยี่ยม สุดท้ายแล้วขอให้น้องเปิ้ลด้วย นี่โอเคคู่สุดท้ายแล้วไปเร็วพยุน คืนนี้ปล่อยพยุนให้โจ๊กเลย แล้วโจ๊กอยู่โน่น
ควานช้าง หมายหมายถึงว่าโจ๊กเป็นช้างนะ
อ้าวถามพี่โจ๊กนี่พี่โจ๊กจะทำอะไร
ควานควาน
ให้บริษัทเรา
ครับก็จะตั้งใจมุ่งมั่นทำงานทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมจริงใจกับเปิ้ลด้วยนะ
ครับ
อ่า
แล้วก็จะเป็นเด็กดีของน้องเปิ้ลครับ
อ่าน้องเปิ้ลพี่โจ๊กตอบแล้วแล้วพี่พูดบ้าง
ค่ะก็เหมือนกันก็คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดขององค์กรนะคะแล้วก็จะเข้าใจการทำงานของทั้งโรงงานแล้วก็สำนักงานในเรื่องของเวลาหรือว่าอะไรทุกๆอย่างค่ะจะได้ไม่มีปัญหากัน
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมกับทุกคนด้วยครับแน่นอนแหละเพราะว่ามัน ทุกคนถึง ได้เป็นอะไรครับได้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ครับขององค์กรเรา น้องๆทุกคนคือซุปเปอร์ฮีโร่ขององค์กรครับตบมือให้ตัวเองเลยครับ พนักงานเราบอกว่าเราคุยง่ายว่า การทำงานทีมคือสองคนขึ้นไปเราก็เรียกทีมนะครับ ถ้าคนสองคนคุยกันไม่รู้เรื่องเป็นทีมไหมครับไม่เป็นทีมครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ทุ่มแรงกายทุ่มแรงใจเพื่ออะไรเพื่อให้ ทุกคนระดมความคิดออกมาเพื่อให้งานของเราสำเร็จตามเป้าหมายที่บริษัทกำหนดไว้ตามนโยบายของบริษัทกำหนดไว้ การสร้างทีมที่มีศักยภาพคือหนึ่งหนึ่งคืออะไรครับต้องหายอดฝีมือไหมต้องมียอดฝีมือครับหัวหน้าทีมต้องมีความสามารถในการไกล่เกลี่ยไม่ใช่พี่อินเวลาน้องมีปัญหาการผิดไม่พูดเลยได้ไหมครับต้องเป็นคนที่ต้องกล้าพูดกล้าไกล่เกลี่ยครับแนะนำสอน แล้วก็ ต้องให้ ในทีมทุกคนโชว์ศักยภาพของตัวเองมาว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรเพื่อองค์กรสร้างความกระจ่างในบทบาทหน้าที่ของตนเองแบ่งให้ชัดพี่ถึงพูดย้ำตลอดว่าบทบาทหน้าที่นี่คือสำคัญที่สุดครับถ้าเมื่อไหร่ทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ตัวเองถามว่า ง่ายไหมในการทำงานง่ายครับแต่ปัจจุบันนี้ทุกคนไม่ค่อยรู้บทบาทหน้าที่ตัวเอง พยายามที่จะผลักภาระไปเพื่อน พยายามที่จะโยนให้เพื่อน เพราะเรากลับมาทบทวนตัวเองว่าเราทำหน้าที่เราดีที่สุดหรือยัง ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่ดีพอพยายาม แล้วก็หัวหน้าที่ดีต้องอะไรต้อง แนะนำจุดอ่อนจุดอ่อนให้กับคนในทีมครับ ส่วนมากคนไม่ค่อยไม่ค่อยตำหนิเพื่อน ไม่ค่อยกล้าตำหนิเพื่อนแต่ ชอบเยินยอกันเพราะเราต้องถ้าเราเป็นหัวหน้าที่ดีต้องหาข้อบกพร่องแล้วก็ ข้อที่เขาต้องปรับปรุงครับแล้วก็บอกเขา นี่เราก็เรียกว่าหัวหน้าที่ดีรักลูกน้องครับ การคิดเชิงบวกขององค์กรอันนี้สำคัญมากอย่างที่พี่หนุ่มพูด องค์กรนี้ให้สิ่งเหล่านี้กับคุณว่าคุณต้องคิดบวกกับองค์กรคือให้รายได้ครับ ให้ความรู้ครับ ให้ความมั่นคงมั่งคั่งครับให้ความก้าวหน้าครับ ให้ความสุขใจ มีไหม ไม่สุขใจให้ชีวิตดีๆมีไหมในนี้บอกว่าอยู่ในนี้แล้วมันมันลำบากใจเหลือเกินไอ้โก ลำบากใจไหมพี่ยาด่า อ่า พี่ยาด่าทุกวัน ใช่ไหม เออ เอาโอเคโอเคเห็นไหมคิดบวกกับพี่ยาเออตอบไม่โกด้วยนี่เขาเรียกว่าคิดบวกเออ มีใครบ้างยกมือขึ้นหน่อยว่าไม่มีความสุขเลยมาอยู่กับสมมติไม่ไม่คือไม่ต้องยกมือได้นะมีใครที่ไม่ดีกับองค์กรบ้างยกมือได้ไม่ว่ากันแต่เพื่อจำไว้
สิ้นเดือนธันวา
สิ้นเดือนธันวา ไอ้เปิ้ล
บนบนประจำเลยนะได้ยินแว่วๆเข้าหูนะ
เออ เออบน เห็นบอกว่า ถ้าผมไปอยู่สภาพสองผมจัดการให้หมดเลย มึงจัดการสมองตรงนี้เรียบร้อยก่อนเลย มึงก็ไปอยู่สมองสองอ่ะ เออสมองทำสมองทำหนึ่งยังทำผู้ยิ่งผู้ยำอยู่เลยอ่ะ ตกลงจะไปไหม ให้ไปอยู่สระบุรีด้วยไหมพี่หนุ่ม
ดีครับเดี๋ยวลงชื่อเลย
เออ สาวสระบุรีตึมด้วย เออ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับว่าองค์กรให้สิ่งเหล่านี้ไม่อดทน กินไปเบิดไปเหมือนรายการอะไรนะกินไปเบิดไป
รายการอาหาร
อาหารอย่างนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องขยันสร้างทุ่มเทสร้างผลงานซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบ เวลาบริษัทให้เรากี่ กี่ชั่วโมงครับแปดชั่วโมงการทำงานใช่ไหมครับบวกโอทีสี่ ไปทบทวนเองว่าสิบสองชั่วโมงที่อยู่ในองค์กรคุณทำงานเท่าไหร่คุณทุ่มตัวเองพอยัง ให้ข้อเสนอแนะครับ เห็นอะไรไม่ดี หรือไปเจอสิ่งไม่ดีกลับมาต้องมาบอกต้องมาพูดคุยกับหัวหน้าทีมว่าพี่มันต้องเป็นอย่างนั้นต้องมีความเสนอแนะมีข้อเสนอให้กับองค์กร ร่วมมือในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ครับ นี่กิจกรรมที่เป็นประโยชน์มีเรามาให้ความร่วมมือกันครับ เพื่อมาสร้างทีมด้วยกัน สิ่งที่ควรปฏิสิ่งที่ควรสิ่งที่ควรปฏิบัติคือปรับปรุงและพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับ สอนงานให้ความรู้ผู้มาใหม่ มีน้องใหม่เข้ามากลัวเขาเก่งกว่า ไม่สอนงานเขานี้ถือว่า เป็น เป็นพนักงานที่ดีขององค์กรไหมผม ผมกลัวเก่งกรเชื่อมเก่งกว่าผมกลัวพี่วัดเก่งกว่าผมไม่บอก อย่างนี้ดีไหม จริงนะ แน่นอนต้องสอนให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่ รักษาภาพลักษณ์ไม่นินทาในแง่ร้าย อย่าทำตัวเป็นพวก พวกโซมนะ เหมือนกับซอมบี้มาทำงานภาพลักษณ์บริษัทเสียหายเสียหายใช่ไหมบาง กลับไปปรับปรุงสร้างภาพลักษณ์ยัง มั่นใจนะ เพราะฉะนั้นโอกาสมีได้แค่ ครั้งเดียว
หายไปกี่วันนะเจ็ดวัน
หายไปเจ็ดวัน
ที่ทำไมตกใจ
ไป เขาไปปฏิบัติธรรม
ไปปฏิบัติธรรม
ปฏิธรรมปฏิบัติธรรมครับผมเออ
หายไปปฏิบัติธรรม ในถ้ำวัดเตียงใช่ไหม
เออ คือ พวกนี้จะบัญชาคนหนึ่ง เอาที่กับกูเหรอ บัญชาพี่ไม่สู้นะ คนที่ไปปฏิบัติธรรม ไอ้กรไปปฏิบัติธรรมหลายวัน เพราะฉะนั้นก็คงรู้ซึ้งแล้วว่า อะไรคืออะไรว่าต้อง รักษาภาระของตัวเองนะ แน่นอนแหละเราไม่ใช่ว่าคิดบอกเออธุรกิจคิดบวกต่อไปเดี๋ยวเราต้องคิดบวกต่อผู้บังคับบัญชาเลยผู้บังคับบัญชาคือใครครับก็คือผู้บริหาร หัวหน้าหัวหน้างานหัวหน้าแผนกครับต้องอะไร ผู้บังคับบัญชาก็คือพี่เลี้ยงผู้สอนผู้แนะนำที่ปรึกษาผู้ให้โอกาสผู้ให้กำลังใจผู้ ร่วมรับผิดชอบผู้ส่งเสริมและพัฒนา เขาเป็นคนทุกอย่างให้เราหมดเลย งั้นเราก็ต้องคิดบวกกับเขา การที่จะบวกต่อผู้ค้าก็คือสิ่งที่น้องควรคืออะไรหนึ่งให้ความเคารพให้เกียรติ แต่หัวหน้าก็ต้อง ก็ต้องให้ลูกน้องสั่งด้วยนะ คือลูกน้องเนี่ยเราคุยกันบ่อยนะ ใช่ไหมล่ะลูกน้องต้องมีสองสั่ง มันสั่งท้าเราแล้วก็ไอ้สั่งเอ้ย วันเราจะเลือกสั่งไหนล่ะเป็นลูกน้อง เราเป็นลูกพี่จะเลือกแบบไหนก็ต้องเลือกเขาศรัทธาครับ ปรับตัวให้เข้ากับการทำงานของผู้บังคับบัญชารู้จักกาลเทศะมีมารยาทให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจร่วมกันแสดงความเห็นพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องครับ สิ่งต่างๆที่เข้าไปใส่ในตัวเราครบถ้วนรับรองว่าสุดยอด การคิดเชิงบวกกับเพื่อนร่วมงาน ทีมงานที่ดีผู้ร่วมรับผิดชอบผู้ให้กำลังใจมิตรที่ดีและผู้สนับสนุนครับว่าเป็นองค์ประกอบของทีมทั้งนั้น การที่จะบวกกับเพื่อนร่วมงานเป็นมิตรเป็นกันเองรู้จักทักทายสุภาพจริงใจช่วยเหลือ เอาใจใส่ยอมรับความเห็นให้อภัยไม่นินทาไม่เอาเปรียบ ไม่ใช่ว่าเปิ้ลสวยกว่าเปิ้ลมีแฟนหล่อเอ๋ก็ว่า พอพอเห็นโจ๊กเดินมามันหล่อเหลือเกินแฟนมันไปว่าแฟนเขาอีกอย่างนี้ดีไหม ไม่ดีเพราะต้องคิดบวกกับเพื่อนต่อให้มันต่อให้เพื่อนมันเหมือนมันเหมือนเหมือนช้างบอกโอ้ยทำไมเธอคุณดีคุณสวยอย่างนี้ ใช่ไหมเออแล้วก็คิดบวกกับเพื่อน ทำไมพี่แตงโอ้ยหน้าตาเหมือนเด็กเลยอ่ะ พอรับหลังพี่แตงไม่ ใช่ไหมอย่างนี้ไม่ได้นะโดยเฉพาะเพื่อนชอบว่าพี่แตงบ่อย การคิดเชิงบวกการคิดเชิงบวกต่อผู้ใต้บังคับบัญชาคือคือ อันนี้หมายถึงว่าผู้พี่นะครับ ผู้มีความรู้ในงานมีผู้มีความเชี่ยวชาญทีมงานที่ดีมิตรที่ดีบุคคลสำคัญขององค์กรต้องคิดว่าลูกน้องเขาคือคนสำคัญของเรา แล้วก็สิ่งที่ควรปฏิบัติ การอยู่ร่วมกัน ในองค์กรเอาใจเขาใส่ใจเราให้รางวัลอย่างเป็นธรรมยกย่องเมื่อปฏิบัติดีแสดงความเชื่อมั่นในตัวเขาสอนงานและให้คำปรึกษาเมื่อมอบหมายงานยากให้ควรเอาใจใส่เป็นพิเศษ นี่คือสิ่งที่พวกเรา ทุกคน ต้องมีอยู่ร่วมกัน แล้วต้องรู้จักต้องมาแบ่งปันกัน สุดท้าย ความสามัคคี ก็คือเป็นพระเป็นพระบรมราโชวาทของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราว่าความสามัคคีพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะที่จะเกิดขึ้นได้นั้นย่อม จากเนื่องมาจากความคิดความเห็นและความจริงใจที่ทุ่มเท มุ่งหมายและยึดมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งร่วมกัน เรายึดมั่นมุ่งหมายเป้าหมายคือเรื่องของการพัฒนายูให้เราสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้ เมื่อมีโอกาสและมีงานทำควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้หรือสร้างเงื่อนไขใดๆไว้เป็นเครื่องกีดขวางคนที่ทำงานได้จริงๆนั้นไม่ว่าจะจัดงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่มีความขยันและมีความซื่อสัตย์ต่อก็ยิ่งจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พี่เขาบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วองค์กร ต้องการเรา องค์กรต้องการให้เราเป็นทีมองค์กรต้องการให้เราร่วมกันสร้างองค์กรด้วยกันเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว เราจะยิ่งใหญ่ได้ไม่ได้บอกว่าเกิดจาก พี่หนุ่มพี่พงศ์พี่สดา หรือพี่ยาหรือพี่ประดอกหรือพี่เขียวแต่เกิดจาก พวกเราต่างหากครับที่จะสร้างองค์กรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้สุดท้ายแล้ววันนี้คงมอบภาระหน้าที่ให้อาจารย์ต่อไปครับขอบคุณครับ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณศักดานะครับและก็คุณเสกสรรนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมา เปิดงานแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนะครับชาว Smothong น้ำมันปาล์มด้วยนะครับเอาละฮะช่วงนี้นะครับพบกับเราสองคนขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนครับ
ครับ อันนี้ฝั่งนู้นนะน้องเกมนี่น้องเกม
อ๋อ ขอขยับมานิดนึง
ไม่เห็นของพี่ๆบางคนยังเล็กอยู่ผมก็เลยของเราใหญ่กว่านะ
นะ
สวยกว่านี้เลย
อ๋อ
คือพยายามเลียนแบบพี่เขาเก๋ดีนะ
เห็นบอกว่าเห็นพี่พี่ทำแล้วสวยนะฮะก็เลยอยากจะทำบ้าง
ไปไปไปหาที่มุมอยู่ตามตึกก็ได้โอเคนะ วันนี้นะครับผมในช่วงหลังจากนี้จะเป็นกิจกรรมหลายกิจกรรมนิดหน่อยนะ
นะขออนุญาตแนะนำตัวนะครับอันนี้นะครับสำหรับน้องแม็กนะครับซิกเวิร์กนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ และก็ น้องวุฒิท่านทีมเวิร์คเชิญมือเช่นกันนะ
สวัสดีครับ
เกลนะ
โอ้ฝั่งนี้เดี๋ยวก่อนนะดูฝั่งนี้แค่มีโบนะฮะคุณดูฝั่งนี้ครับมีทั้งโบ หางไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นขนไก่หรือหางกระรอก
นี่ดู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 โซนนี้ผมจะชอบจับตาโซนนี้โซนนี้นอกจากเป็นพนักงานที่ดีของสวทแล้วแต่ละคนเนี่ยเหมาะสำหรับเป็นการกบสมากเลยนะ โอเคฮะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ขอพร้อมๆกันนะดังๆหลักแน่ด้วยความเป็นองค์กรเดียวกันปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ใช้ได้ นี่พลังทีมต้องแบบนี้
ถูกต้องนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านหลังจากที่ผมถามว่าพวกเราคือ ให้ทุกท่านตอบดังๆด้วยความภาคภูมิใจในองค์กรของเรา
ว่า
ว่าอะไรฮะ ถูกต้องดังๆด้วยความภาคภูมิใจนะฮะ พวกเราคือ มันต้องดังกว่านี้มันต้องได้มากกว่านี้มันต้องมันมีมันยังไม่มีที่สุดเพราะเราคือ
มันต้องได้กว่านี้
เพราะเราคือ ถ้าผมต่อไปด้วยคำว่า Smothong
ให้พูดว่า
ร่วมคิดร่วมใจทำได้
ทำได้
เฮ้ โอเคนะลองดูลองดูนะฮะเพราะเราคือ เพราะเราคือ Smothong เฮ้มันต้อง
มันต้องหนักแน่นกว่านี้ตอนนี้มันเหมือนแบบว่าทานข้าวกลางวันได้ครึ่งจาน
น่ามันต้องได้
เอ๊ นะฮะมันน่าจะได้มากกว่านี้อ่ะลองดูอีกครั้งนะครับพวกเราคือ พวกเราคือ Smothong
อ่า น้ำเสียงโอเคมากขาดท่าทางประกอบสามคำนี้นิดหนึ่งร่วมทีมร่วมทีมจะเอาท่าไหน
อ่าร่วมทีม
อ่าร่วมใจท่าไหนดี
เออ
ทำได้ท่าไหน ลองบวชนิดนึง
ใครคิดว่า
พอจะให้ท่าได้บ้าง
มีแดนเซอร์ของสิริพรอำไพพงศ์หรือเอกชัยศรีวิชัยมีไหมครับอยากให้มาทำท่าประกอบ
เรื่องสองฝั่งสองฝั่งดีกว่าฝั่งละคน
อ่ะเสนอเสนอนะฮะ
อ่าฝั่งนี้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม็กนะงงมากปกติเวลาเรายกมือนี่เราต้องเสนอคนอื่นพอผมมาถามปุ๊บเสนอใคร เสนอตัวเอง
เสนอตัวเองค่ะ
โอ้ปรบมือให้นิดนึงครับนี่นะครับจะบอกว่า บริษัทต้องการคนที่แบบเดี๋ยว เดี๋ยวครับ
อันนี้ภาคใต้เราเรียกพีฮะ นะ คัดตัวมาแล้วฮะ มามา พร้อมนะท่านี้นะฮะร่วมทีมร่วมใจทำได้ อ่าทำละท่าทำละท่าเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกจะได้ทำเหมือนกันทั้งทีมทั้งองค์กรเลยคุณพร้อมไหมฮะ
พร้อมนะ
ทูลกระหม่อมพี่พร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
ไม่เป็นไรนะถึงแม้ว่าเราจะไม่พร้อมนะแต่เราเอาท่าเข้าสู้ฝั่งนู้นนะ เออ
นี่ นี่เป็นตรงนี้นะ ฝั่งนี้เห็นไหมเอาฝั่งนี้
เออไปทำเองเลยไหม
เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนดีกว่าเปลี่ยนตัวเนี่ย เอาที่พีกว่าดีกว่า มาความมั่นใจฮะพวกเราคือ Smothong Smothong ทำได้ เอาไหมนะโอเคพร้อมนะตอนนี้พวกเราคือ Smothong โอเคตามนี้นะทุกคนพร้อมนะยืนก่อนยืนก่อน
สู้อะเนาะนะฮะรู้แต่ว่า ไงนะฮะ อ่ะลองดูนิดนึงดูฝั่งนี้ครับ
พวกเราคือ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ พวกเราคือก็ต้องสมอทองอ่าโอเคนะ
สมอทอง
เบลอๆกันหมดเลยนะ โอเคพวกเราคือ สมอทอง
ทีมทีมก็ผิดแล้ว
ช้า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 ไม่ต้องรีบ
ช้าช้าชัดชัดหนักแน่นได้
อ่า
เอาเลยนะฮะ
คุณรู้
พวกเราคือ โอ้หนักแน่นมาก
โอเคอ่ะ Smothong ครับ ร่วมใจทำได้ท่าไหนดีอ่า
ขออีกรอบหนึ่งอ่ะขออีกรอบหนึ่งสามสี่
พวกเราคือ Smothong ครับ โอเค ทุกท่านช่วยกันโหวตนะฮะ
ขออนุญาตใช้กระโบดนิดนึง
สุภาพบุรุษนั่งสะบัดหน้าหมดเลยนะฮะอาช่วยกันโหวตเอาหนึ่งท่าว่าจะเอาฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะฮะใครคิดว่าชอบของคุณล็อก ยกมือขึ้นนิดนึงฮะ เก้าตัวยังไม่ยกท่าของตัวเองเลยนะ ชอบท่าไหนฮะ ในห้องส่งนะฮะเก้าประมาณ
อ่า
ใครชอบของฝั่งโน้น
คะแนนก็เป็นเอกฉันท์แล้วนะฮะ
เอกฉันท์นะ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อคะแนนเอกฉันท์นะครับเรามุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันนะครับเราเป็นองค์กรเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อโหวตมาแล้วเรียกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำให้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราถามทุกคนทุกคนก็จะต้องทำท่าเหมือนกับที่พี่
ครับ พี่อะไรนะ
พี่อะไรฮะ พี่ฝนทำนะครับเพราะฉะนั้นพี่ฝนทำอีกรอบหนึ่งครับ
ทำไปพร้อมๆกันเลยครับพร้อมๆกันเลยดีกว่า
สา มสี่
พวกเราคือ พวกเราคือ Smothong ไอตอนที่ทำได้ถ้ายังไม่ถนัดยืนต้องกันนึกนิดหน่อยก็ได้นะครับไม่ต้องเอาจริงมาก
เพลงจะร้องอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จะมีท่อนหนึ่งนะครับถ้าเพลงลงบอกว่าเห็นอะไรในทะเลนะครับถ้าไม่นะครับขออนุญาตว่าเสิร์ฟที่ริมฝีปากท่านไหนนะครับก็จะต้องตอบนะครับว่าเราเห็นอะไรในทะเลนะครับถ้าตอบไม่ได้นับหนึ่งสองสามปุ๊บเราจะเชิญมาข้างนอกหรือว่าตอบซ้ำกับคนที่ตอบไปแล้วเราก็จะเชิญออกมาด้านนอกนะครับ
ต้องนึกไว้ก่อนว่าเห็นอะไรทะเล
ต้องนึกไว้เลยนะครับนึกไว้หนึ่งสองสามเลยเลยนะเผื่อเพื่อนเอาไปก่อนนะครับ
จะลองดู
อ่ะ เดี๋ยวลองดูรอบแรกนะครับสามสี่อ้าวยาวไม่ได้แน่ลงอ่ะโฉมเดือดตรงตรงตั้งน้ำโฉมเอ้ยโฉมยาวตรงตรงตั้งน้ำเห็นอะไรในทะเล อ่ะ อ้าวอย่ามาหน้าแห้งลงสมยงตรงตรงตักน้ำสมเอ๋ยชมงามตรงตรงตักน้ำนี่อะไรในทะเล
เป็นอะไรนะ ผีพรายในทะเล ประธานโทษไม่เคยเห็นเลยผีพรายในทะเล เห็นผีในทะเลอ่ะ
โอ้อะอย่ามาหน้าแห้งลงสมยงตรงตรงตักน้ำสมเอ๋ยชมงามตรงตรงตักน้ำนี่อะไรในทะเล กินสาหร่าย คือปูนี่ไม่ซ้ำเลยนะฮะปูปูนี่ยังไม่ซ้ำใช่ไหมฮะ อ๋อ
แต่แต่ผีพรายนี่ไม่มีใครซ้ำเนาะ ยังไม่เคยเห็นเลยผีพรายในทะเลนะ
อ่ะอีกสักรอบหนึ่งอย่าไม่น่าแม่งลงสมยองลงลงตักน้ำสมเอ้ยชมงามตรงลงตักน้ำนี่อะไรในทะเล โอ้ เห็นอะไรรู้ไหมเห็นสมอ
อ๋อ
อย่าไม่น่าแพ้ลงอ่ะสมยองลงลงตักน้ำสมเอ้ยชมงามตรงลงตักน้ำนี่อะไรในทะเล
เชือกของสมองครับ
โอ้ ต่อเลยครับ ปะการังนะฮะ